สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพาทุกคนมาเดินป่านะครับ มาว่าจะดูเห็ดนะครับ แต่ว่าเห็ดยังไม่ขึ้นนะครับ แต่สภาพป่าดู ชื้นมากเลยนะครับ สงสัยว่าที่นี่ ฝนจะตกดีมากเลยนะครับ สภาพป่าดูเขียวแล้วก็ดูชุ่มชื้นมาก แต่ผมเดินมาสักพักผมมาเห็นกอไผ่ก็เลยแวะมาดูครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นหน่ออะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามันเป็นหน่ออะไร ถ้าใครรู้ว่าเป็นรู้รู้ว่าหน่อไม้ชนิดนั้นคือหน่ออะไร ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ เดี๋ยวให้ดูหน่อไม้ นี่ครับ นี่คือลักษณะหน่อของเขานะครับ แล้วก็ขนจะเยอะมากเลยนะครับ นู่นครับหน่อหนึ่งข้างในนะ แล้วมีอีกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยเนาะ นู่นครับข้างล่าง แต่ไอ้พวกที่ ไผ่ที่เป็นต้นเล็กๆเขารู้สึกว่าหน่อเขาจะยาวหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาลงไปดูครับ นี่ครับหน่อเขา ยาวแล้วนะครับ นู่นครับหน่อหนึ่งข้างในนู่นครับ ไม่รู้นะครับว่ามันเป็นหน่ออะไร แต่ว่า ขึ้นสูงหมดแล้วนะครับ ถ้ามันสูงขนาดนั้นเราก็จะไม่เอานะครับ ปล่อยไว้ให้เขาเป็น ไม้ต่อไป นี่คือ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรครับ แต่ที่นี่เขาเรียกว่า ดอกก้านนะครับ เดี๋ยวมาดูหน่อไม้หน่อนี้กันครับ ขึ้นสูงมากครับ นี่ครับ เพื่อนๆเห็นใน กล้องนี้มันอาจจะดูหน่อเล็กนะครับ แต่ก็ไม่เล็กนะครับ หน่อใหญ่อยู่นะครับ ประมาณแขนเลยนะครับ เป็นป่าไผ่ที่แบบ เล็กๆนะครับ ไม่ป่าไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ลักษณะป่าโอ้โหน่ามีเห็ดมากเลยนะครับเนี่ย แต่ว่าไม่มีนะครับ นี่ครับหน่อไม้ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นหน่ออะไรครับ เยอะครับ แต่ว่ามันขึ้นสูงหมดแล้วเนาะ นู่นครับหน่อหนึ่ง นู่นครับอีกอันหนึ่ง ข้างในนู่น เยอะครับเยอะ นี่ครับ นี่ครับ
นอนนอนนอน
อะไร
เออเดี๋ยวมีเห็ดด้วยเนี่ยถ้าถ้าเจอเห็ดเดี๋ยวเข้าไปถ่าย
นี่ เห็ดอะไร
มันจะมีเห็ดออกเหมือนกับเห็ดก่อเห็ดแดงเห็ดอะไรนี่แหละ
นี่ครับหน่อไม้ครับ
มาดิเร็ว
ไม่รู้ว่าเป็นหน่ออะไรนะครับ แต่รู้ว่าเยอะมากครับผม แล้วก็จะมีขนเต็มหน่อเลย ดูท่าจะคันน่าดูเลยครับ เดี๋ยว จะเอาให้ดูครับ เดี๋ยวผมจะสับหน่อไม้
มีเห็ดด้วย
เดี๋ยวผมจะสับหน่อไม้ให้ดูครับ แต่ดูป่านี่ป่าชื้นมากจริงๆนะครับ ป่าชื้นมาก น่าจะมีเห็ดแต่ว่ายังไม่เจอเห็ดเลยครับ เดี๋ยวเราจะสับหน่อไม้ให้ดูครับ
ครับผมในช่วงนี้นะครับเราก็มาเราก็พาเพื่อนๆแล้วก็คุณผู้ชมนะครับ มาหาเห็ดหาหน่อไม้กันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็มีดอกกระเจียวด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะตามติดกันนะครับ หาหน่อไม้กันเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาผมก็ไปเจอเห็ดนี่เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่เลยดอยมูเซอร์มานะครับ ซึ่งอยู่ในเขตของของตำบลแม่ท้อ
มาครับ
อยู่ในเขตของอำเภอแม่สอดขออภัยครับ อยู่ในเขตอำเภอของอำเภอแม่สอดครับ
มามาดูสับหน่อไม้กัน
มาดูหน่อไม้กันดีกว่าครับอ๋อหน่อหน่อใหญ่มากครับ นี่เลย
เดี๋ยวจะสับให้ดูครับ
นี่
นี่ครับ
หน่อใหญ่มาก
โอ้แข็งอยู่ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นสูงหน่อย
เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องดีๆก่อนดูท่านผู้ชมครับ เพื่อนๆดูดิสิครับ
นี่ครับ หน่อใหญ่มากเลยนะครับแต่
หน่อหน่อใหญ่มากเลยครับ
ไม่รู้ว่าหน่ออะไร นี่ครับหน่อหนึ่ง
นี่ นี่ครับนี่ ตอนนี้เรามาตะลุยป่าเห็ด ป่าหน่อไม้ที่ แม่สอดกันครับนี่
โอ้หน่อนี้หน่อดินครับ นี่ครับมาดูหน่อใต้ดินครับ
ดูหน่อใต้ดินสิครับนี่
ขาวมาก
นี่นี่อะไร
ต่อมัน เราสับไปเมื่อกี้
นี่ครับ
นี่นะครับ ดูครับ สวยมากเลยครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นหน่ออะไรนะครับ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ นี่ครับ
โอ้โหป๊าดนี่หน่อนี่ครับนี่ เอาต้มยำทำแกงผัด
แกงได้นะครับ
นี่ครับนี่
เดี๋ยว หน่อแบบนี้ต้มกินกับน้ำพริกเขียวหวาน
นี่ครับ
นี่อีกหน่อนึง
อืม วันนี้วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ จันทร์ถึงจันทร์ถึงศุกร์เราก็ทำงานกัน ทำงานราชการกันแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์เราก็มา บุกป่าฝ่าดงครับท่านผู้ชมครับแล้วก็เพื่อนๆด้วยนะครับ ฝากกันด้วยนะครับผม ทำมาหากินนะครับกับ ช่อง Big Media ไนน์ หรือว่า Big Media เก้า นั่นเองครับกดติดตาม กด สับตะไคร้นี่ แล้วก็กด ดูได้เลยนะครับกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ
นี่นะเอาใส่
อืม
เอาใส่เลยนั่นนะนอนนั้นไม่เอาใส่
โอ้โหได้สามหน่อแล้วครับท่านผู้ชมเพื่อนๆนี่ครับนี่
ข้างล่างครับ ทางไปข้างล่าง
ไป โอ้โห เราลงไปข้างล่างกันครับ ป่าชื้นมากครับ ก็เมื่อสักครู่ที่ผมเห็นก็ผมก็จะ ผมก็จะเจอเห็ด รู้สึกว่าจะเป็นเห็ดรวมนะครับเห็ดก่อ แล้วก็จะมี
ยาวเราก็จะไม่เอา
อ่า แล้วก็แล้วก็จะมีดอก กระเจียวด้วยนะครับ สำหรับดอกกระเจียวเนี่ย เราสามารถที่จะไป ต้ม หรือว่าไปผัดใส่เนื้อหมูได้เลยนะครับสูตรของใคร ก็สามารถที่จะโชว์ฝีมือบน กระทะในครัวของท่านเลยนะครับ ปลาเห็ดนี่ก็มีครับ ท่านผู้ชมนี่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  นี่ ผมมาเจอแล้วครับนี่หน่อไม้ครับเนี่ย อืม ขอหักก่อนนะครับ อืม โอ้โหเจอหน่อไม้แล้วครับนี่ นี่ก็สวยครับ เออเยี่ยม
โอ้ยวิหนอนนี่ไม่ต้องเอา
เอาเลยเอาเลยไม่ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เอาไม่เอาพอแล้วนะไม่ต้องเอา เอาแต่หน่อยาวๆไอ้หน่อยาวไม่เอาปล่อยให้เขาเป็นต้น เอาแต่หน่อสั้นๆใหญ่ๆหน่อเล็กไม่ต้องเอา
นี่นี่นี่ นี่หน่อนี้ได้ไหมครับ เนี่ย
ได้ได้ เราจะเอาแต่หน่อที่มัน สั้นๆนะครับหน่อยาวมากยังไม่เอาเพราะว่า
ครับผม
ปล่อยเขาเป็นต้น
แล้วก็สลับหน่อยาวก็เราจะไม่เอากันนะครับเราจะไม่เก็บไปกินกันเราจะปล่อยให้เป็นการขยายพันธุ์ของธรรมชาติต่อไปนะครับนี่ หน่อนี้เราต้องเอา
แต่แข็งมากเลย หน่ออะไรเนี่ย ขนาดสับ ข้างบนนะเนี่ย แต่เสียมไม่คม
ป้า ผู้ชมครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย ผมว่าป่าในของอำเภอแม่สอดนี่ครับเลยดอยมูเซอร์มารู้สึกว่าเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับ สอบถาม แล้วก็ผู้คนแถวนั้นบอกว่า ประมาณตอนบ่าย ฝนจะตกทุกบ่ายเลยนะครับทุกวันเลยทีเดียวนะครับนี่ เดี๋ยวเอาไปเก็บก่อน หาหน่อไม้กันครับ วันว่างๆแบบนี้ ได้ได้เยอะเหมือนกันครับเนี่ย ได้เยอะเหมือนกัน
พอแล้วครับ นี่ไงดอกกระเจียวแดง ดอกอะไรวะเนี่ยสวยไหม
ดอกกระเจียวนี่
ใช่ไหม สวยมากเลยอะดอกอะไรเนี่ย
เดี๋ยว
ดอกอะไรครับ
ไปเจอดอกไม้ป่าด้วยนะครับนี่นี่นี่ครับ
สวยมาก
ไม่ทราบว่าเป็นต้นอะไรก็คล้ายกับดอกกระเจียว อืมฮึ นี่ครับสวย
ไป
ก็จะถือว่าเป็นดอกไม้ป่าเหมือนกัน
ไปพอแล้วไปต่อ ไม่แค่นี้ เราจะไปดูป่าอื่นเถอะ ป่านี้ดูเยอะแยะ
เดี๋ยวเราจะไปดู กันต่อต่อไปนะฮะเนี่ยครับ
ไปลุ้นกันต่อครับว่าเราจะได้ไหน
ดูสิครับ เมื่อกี้เห็นเห็ดอยู่
น่าจะมีเห็ดโคน
เห็ดเริ่มมันออกแล้วนี่ พอ
น่าจะมีเห็ดโคนอยู่ตรงนี้
ขึ้นมาเนี่ย มันจะคล้ายเป็นเห็ดก่ออันนี้เป็น อันนี้เป็นต้นอะไรนี่ ดอกกระเจียวใช่ไหม ได้ทั้งหน่อไม้ได้ ได้ดอกกระเจียวครับ ท่านผู้ชมนี่
ไม่ต้องเอาเดี๋ยวทำ
ไม่ไม่เอาจะถ่ายฮะนี่ครับ เขาเขาเรียกว่าดอกกระเจียวนะครับเอาไปต้มจิ้มกับน้ำพริก หรือว่าจะไปหั่น หั่นฝอยๆนะครับนี่ หั่นเป็นท่อนเล็กๆผัดพริกแกง ใส่กับเขียดกบ หรือว่า ใส่กับหมูบดก็อร่อยดีครับ ดอกกระเจียว เมื่อกี้เมื่อกี้ขึ้นมาด้านนี้จะเห็นนั่นน่ะ เห็นเห็ดอ่ะนนท์อยู่แถวนี้แหละ
ไม่ใช่ ยังมีกินอยู่นะเนี่ย
อ่า เจอ เดี๋ยวครับเจอเห็ดแล้วครับ นี่เขาเรียกว่าเห็ดอะไรนะ
ไม่รู้ครับ เป็นเชีย
นี่เห็ดตะตระกูลก่อเห็ดก่อเห็ดอะไรนี่ใช่ไหม ใช่ไหม
คล้ายๆเห็ดน้ำหมาก น่าจะตระกูลเดียวกับเห็ดน้ำหมาก
น่าตระกูลเดียวกับเห็ดน้ำหมากครับ มันเริ่มออกแล้วนี่ครับ
แต่ที่แน่คือน่าจะกินได้
ป่าชื้นมากครับ ป่าชื้นมากครับ เพื่อนๆครับ แล้วก็สำหรับป่านี้เราก็คงที่จะ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปป่าต่อไปนะครับเราจะไปค้นพบ เราจะไปเจอเจอ จะได้เห็ดหรือเปล่านะหรือว่าจะได้หน่อไม้เพิ่มเติม หรือว่าจะได้ของป่าอะไรมากมาย หรือเปล่านะครับเราก็ต้อง ไปติดตามกันต่อไปนะครับตอนนี้
เอาลูกอะไรนะ นี่ลูกอะไรเหรอครับ เพื่อนๆรู้จักไหมครับว่านี่คือลูกอะไร
ลูกอะไรครับเนี่ย
เหมือนที่มีมีใน YouTube ช่อง YouTube ช่องหนึ่งเขาเอายอดมันไปกินอ่ะ
เหมือนเหมือนจะเป็นสมุนไพรหรือเปล่า <coughs>
สำหรับป่านี้ก็ไม่มีเห็ด
เมื่อกี้เห็นดอกกระเจียว นี่ครับ ดอกกระเจียวครับ ในช่วงนี้เราจะส่งท้ายคลิปนี้ด้วย <laughs> ด้วย ดอกกระเจียวครับนี่ ดอกกระเจียวครับ ดอกกระเจียวครับ ฝนตก วันนี้ต้องจากลาเพื่อนๆแล้วก็คุณผู้ชมคลิปนี้ไปด้วยดอกกระเจียวนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อยากจะรู้ว่าคลิปต่อไปนะครับ เราจะหาหน่อไม้จะหาเห็ดได้หรือเปล่า หรือว่าจะเจอของป่าอะไรบ้างครับ ต้องติดตามได้ที่นี่ที่เดียว Big Media ไนน์ Big Media เก้า ทาง YouTube ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ